สวัสดีครับผมเอ็ม Sanchai ในคลิปนี้นะผมก็จะมาทำการรีวิวและทดลองใช้งานตัวชุดโคมไฟหรือไฟฉายที่นำมาติดตั้งใช้งานกับแบตเตอรี่บล็อกไร้สายสว่านไร้สายไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แท้หรือไม่แท้นะฮะแต่ถ้าเป็นบล็อกของ Makita ตัวชุดโคมไฟหรือไฟฉายตัวนี้สามารถติดตั้งใช้งานได้หมดครับถ้าใครดูแล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ชุดโคมไฟหรือไฟฉายตัวนี้นะครับผมเพิ่งได้รับสินค้ามานะครับมาเปิดดูตัวอุปกรณ์ตัวนี้ที่อยู่ภายในกล่องพร้อมๆกันไปดูครับ การแพ็คห่อถือว่าแพ็คห่อมาดีครับใส่ตัวชุดโฟมกันกระแทกมา ไม่ได้ใส่ซองแล้วส่งมานะครับแบบนั้นก็ส่งมาแล้วตัวสินค้าเราที่เรารับมาอาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นะฮะแตกหักได้แต่ตัวนี้นะฮะลองโฟมใส่กล่องมาอย่างดี ชุดโคมไฟตัวนี้เป็นขนาด3นิ้ว ซึ่งมีขนาด4นิ้ว5นิ้ว7นิ้วให้เลือกถ้าใครต้องการความสว่างมากก็เลือกขนาดไซส์ของโคมไฟที่ใหญ่ขึ้นจำนวน LED ที่มากขึ้น ซึ่งการติดตั้งการใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นรูปแบบติดตั้งใช้งานกับบล็อกแบตเตอรี่ของ Makita ซึ่งจะเป็นบล็อกแบบนี้ครับ จะมีขั้วบวกขั้วลบ2ขั้วแบบนี้ แบตเตอรี่ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อไหนของจริงไม่จริงนะฮะเขาก็จะนิยมใช้บล็อกของ Makita นะครับบล็อกแบตของ Makita แบบนี้ ซึ่งการติดตั้งนะครับแล้วก็นำโคมไฟ3นิ้วตัวนี้มาทำการติดตั้งใช้งานกับแบตแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเราต้องการให้เขาใช้งานได้นานนะครับแล้วก็เลือกแบตเตอรี่ที่มีความจุมากๆมาติดตั้งสวิตช์ปิดเปิดจะเป็นสวิตช์แบบ2ทางสามารถปรับแสงสว่างได้2ระดับนั่นก็คือสว่างน้อยแล้วก็สว่างมากนั่นก็คือมีเบอร์1แล้วก็เบอร์2นะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ในตำแหน่งปิดจะอยู่ในตำแหน่งกลางครับถ้าเรากดไปด้านข้างซ้ายหรือขวานะครับจะเป็นการเปิดเบอร์1เบอร์2มาแกะตัวพลาสติกด้านหน้าออกแบบนี้เลยครับ ซึ่งผมต้องการโคมที่ไม่ใหญ่มากนะตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กที่สุด ปรับองศาของตัวโคมไฟตัวนี้ได้แบบนี้เลย ซึ่งจะใช้งานกับแบตเตอรี่แรงดัน 18 โวลต์หรือแรงดัน 21 โวลต์นะครับมาทดลองเปิดใช้งานกันครับก็มาเริ่มจากเบอร์ 1 กดด้านนี้ เบอร์ 2 ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 2 นะครับผมจะปรับเบอร์ 1 ผมจะปรับเบอร์ 2 เบอร์ 1 เบอร์ 2 และนี่ก็คือความแตกต่างของเบอร์ 1 และเบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 และนี่ก็จะเป็นการเปิดใช้งานของชุดโคมไฟหรือไฟฉายสำหรับติดตั้งใช้งานกับแบตเตอรี่บล็อก Makita แน่นอนว่าแบตเตอรี่ที่ผมนำมาใช้งานด้วยไม่ใช่แบรนด์ของ Makita นะฮะแต่ว่าเป็นบล็อกแบตเตอรี่ของ Makita ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ของบล็อกตัวนี้ครับยี่ห้อเมนเซล่าก็เป็นบล็อกแบตเตอรี่ของ Makita ครับแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถ นำโคมไฟตัวนี้มาติดตั้งใช้งานด้วยได้ แบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูการทดลองใช้งานตอนกลางคืนนะครับว่าแสงสว่างตอนกลางคืนของชุดโคมไฟ 3 นิ้วตัวนี้จะสว่างมากน้อยเพียงใดไปดูครับ ตัวนี้ผมมาทดลองในห้องนะครับแสงสว่างตอนนี้เป็นเบอร์ 2 ซึ่งให้ความสว่างค่อนข้างมากผมว่าโคม 3 นิ้วตัวนี้ก็คงจะใช้งานในห้องหรือพื้นที่ที่สะท้อนแสงก็น่าจะทำให้ความสว่างนะครับกระจายมุมได้ดีขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวมาลองเปิดเบอร์ 1 ครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 1 ใช้ส่องสว่างเวลากลางคืนหรือเวลาเราทำงานในที่มืดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น อุปกรณ์ที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เปิดเป็นเบอร์ 2 ครับสว่างสุด ตัวนี้เป็นโคมขนาด 3 นิ้วนะครับก็จะมี 4 นิ้ว 5 นิ้ว 7 นิ้วถ้าเป็นโคมใหญ่ก็จะให้ความสว่างมากขึ้นแต่แสงที่พุ่งไปนะก็เป็นลำแสงแบบพุ่งตรง นะครับเหมือนไฟฉาย ถ้าใครต้องการ LED ที่กระจายมุมองศามากๆนะฮะก็เลือกให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับแต่ว่าตัวนี้ผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างดีครับแล้วก็ส่องระยะไกลได้ดีครับ มาทำการเปิดทดลองส่องระยะไกลครับ จะลองเปิดที่เบอร์ 1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นความสว่างของโคมไฟ LED 3 นิ้วเปิดเบอร์ 1 แล้วก็ส่องระยะไกล เปิดเบอร์ 2 เบอร์ 2 ก็สว่างที่สุดครับ ถือว่าค่อนข้างสว่างมากเลยทีเดียว ชุดโคมไฟขนาด 3 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าให้แสงสว่างได้ดีขนาดเล็กสุดนะฮะที่ สั่งซื้อมาทำการทดลองใช้งาน ถ้าเป็นโคมขนาด 4 นิ้ว 5 นิ้ว และ 7 นิ้ว ก็น่าจะให้ความสว่างที่มากกว่านี้ครับ ตัวนี้ เบอร์ 1 ก็ถือว่าสว่างครับ แต่ถ้าใครต้องการสว่างมากๆ ก็ใช้เบอร์ 2 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ที่นำมาติดตั้งใช้กับแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่นะฮะใช้กับแบตเตอรี่บล็อก Makita นะครับกับบล็อกไฟฟ้าสว่านไร้สายที่เรามีนะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ซื้อมาใช้งานร่วมกันกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วได้ ก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเราซื้อโคมไฟพร้อมแบตเตอรี่ก็จะทำให้ราคาแพงนะครับ เพราะว่าราคาแบตเตอรี่ก็น่าจะมีราคาที่มากกว่าโคมไฟสำหรับใครที่มีแบตเตอรี่รุ่น Makita อยู่แล้วนะครับ และต้องการโคมไฟไปใช้งานกับแบตเตอรี่ Makita ผมว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีครับ ผมก็คำนวณรู้แล้วนะครับว่าถ้าเราซื้อมา DIY เองนะครับ ประกอบเอง ผมว่า ราคาก็ไม่ต่างกัน ซื้อแบบสำเร็จรูปน่าจะประหยัดตังค์มากกว่านะครับ และนั่นนะครับก็เป็นการทดลองใช้งานตอนกลางคืนของชุดโคมไฟขนาด 3 นิ้ว ที่ติดตั้งใช้งานกับแบตเตอรี่บล็อก Makita ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ก็ชุดโคมไฟนะครับก็มีให้เลือกประมาณ 4 รุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กสุดขนาด 3 นิ้ว ก็จะมี 4 นิ้ว 5 นิ้ว 7 นิ้วให้เลือกนะฮะ แน่นอนว่ายิ่งขนาดโคมมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ความสว่างก็เพิ่มขึ้น ราคาก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ สำหรับคลิปรีวิวและทดลองใช้งานชุดโคมไฟไฟฉายก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ